ซุ่มแล้วซุ่มบอลเนาะ
ไปแปลงร่างบ่ให้เขาแปลงร่างก่อนบ่
แปลงแปลงเลย
ไปไปแปลงให้หลาไปคำต้น
มื้อนี้สิไปส่งงานแม่นบ่โอ้ <laughs> แน่นอนคักแต่ว่า
อีเอามาเบิดหั่นละ
มื้อนี้สิไปส่งงาน
มื้อนี้ มื้อนี้ทีมงานสิไปส่งงานค่ะพี่น้อง มีงานประจำค่ะสำหรับกลุ่มนี้ สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลย ลูกค้าสนใจก็โทรสั่งได้เด้อค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปยายแหววแล้วแล้วก็สามารถติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ มีงานประจำค่ะ ลูกค้าจะเอาไซส์ไหนก็บอกมาค่ะ ทีมทีมทีมงานของเราก็จะจัดให้
รอบนี้สามร้อย
อันนี้ล็อกนี่สามร้อยใบ มันมันเป็นขนาดของตะกร้าเท่าไหร่
สิบสาม สิบสามกว้างสิบสามข้างเจ็ด สูงสิบสาม
สูงสิบสาม
กว้างสิบสาม
กว้างสิบสาม
ข้างเจ็ด ทั้งข้างเจ็ด
อ่า กว้างสิบสาม สูงสิบสาม ข้าง
หืม
ข้างเกต
กว้างเจ็ด
ตัวกว้างเจ็ดยาว
เขาเอิ้นนี่นี่
นี่กว้าง
นี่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  เวเวลาบอกขนาด อ่ายายแหววสิอธิบายให้พี่น้องได้รับชม นี่คือสูง ความสูงสิบสามเซนติเมตร อ่า ความกว้างเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดเซนติเมตร
ความยาว
อ่าความยาวด้านของฐานตะกร้าสิบสามเซนติเมตร
สิบสาม
เหมือนกับความสูงของตะกร้าค่ะ อ่า ออเดอร์สามร้อยใบ ส่งที่อรัญใช่ไหม
จ้ะ
มีงานประจำค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจก็อยากได้ ไป ขายหรือว่า
เฮ็ดอัน อันนั้นเด้
มื้อนี้ทีมงานของเฮาก็สิพร้อมส่ง พร้อมส่งงานค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แล้วแล้ว อันนี้คืองานสำเร็จแล้วนะคะ ตะกร้าใบเล็กกระเป๋าใบเล็ก
จ้า
พร้อมส่งคุณลูกค้า อ่าผู้ใดได้ลงอ่าผู้ใดได้เขามารับชมคลิปยายแหวว
สิเพิ่มให้อีกสองบาท
กะ
จะให้ซอยใบหน่อยจักร้อยสองจักร้อย
สนใจกะ คอมเมนต์มาค่ะ
อันที่จริงแล้วบ่สิเพิ่มมาอีกสองบาท
ทางทีมงานเฮาก็เฮ็ดประจำ
เออ แต่ว่าบัด
ถ้ามีลูกค้าสั่งก็เฮ็ดประจำ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งไซส์ใดสีใดอันนี้คือ
สีเด่นจะได้แต่ว่าเฮาแลกเอาเฮาบ่ต่อก็ได้บ่ต่อก็ได้
อ่าโทนสีพาสเทล
ถ้าเฮาต่อมันก็สิเปลืองเงิน
เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันค่ะ อันนี้ออเดอร์สามร้อยใบนะคะ ออเดอร์สามร้อยใบ
บ่ต่อเฮาเอา
อายายแหววสิบอกขนาด สำหรับท่านที่สนใจนะคะ เบิ่งคลิปแล้วสนใจสั่งจองได้ค่ะ ใบน้อยใบใหญ่อันนี้ กระเป๋าใบเล็ก ของทีมงานค่ะ ความกว้างฐานข้างล่าง ฐานกระเป๋าเนี่ย สิบสามเซนติเมตรความสูงขึ้นมาก็สิบสามเซนติเมตร ความกว้าง เจ็ดเซนติเมตรใช่ไหม
กว้างเจ็ด
กว้างเจ็ดเซนติเมตร
ยาวสิบสามสูงสิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเซนนะคะ อ่า ความยาวทางนี้กะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามเซน ค่ะ ช่วงนี้กะ กระเป๋าใบเล็กขนาดนี้กะเป็นที่นิยมของลูกค้า เพิ่นซื้อเพิ่นรับไปแล้ว เพิ่นก็ไปตกแต่ง ติดฟุ้งฟิ้งแล้วก็ติดตัวการ์ตูน แล้วก็ส่งขายอีก ทางเราก็ทำเป็นแบบว่าเริ่มต้น ทำเป็นกระเป๋า ยังไม่ได้ตกแต่งค่ะ อันนี้เฮ็ด เฮ็ดแถวละสิบบ่
จ้ะ
เฮ็ดแถวละสิบ สนใจก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะศูนย์แปดแปดสามศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ ช่องยายแหววค่ะ วันนี้มาลงคลิป ตะกร้าใบเล็กกระเป๋าใบเล็กให้พี่น้องได้รับชมของกลุ่ม เพราะว่าทางกลุ่มเฮาเฮ็ดประจำเฮ็ดมาแต่ใดแต่ช่วงนี้ยายแหววสิบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นค่าหลานเลี้ยงหลานค่ะ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้มาเสนอแนะนำตะกร้าให้พี่น้องได้รับชม เพื่อว่าพี่น้องสนใจกะคอมเมนต์เข้ามาติดต่อได้ค่ะศูนย์แปดแปด สามศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หรือว่าสนใจทรงเหลี่ยมก็มีเด้อค่ะนี่ทรงเหลี่ยม ความกว้างเท่าไหร่
กว้างเก้า
กว้างเก้า
ยาวเก้าสูงยาวสิบเก้าสูงสิบเก้า
อ๋อ อ่าสิบเก้าคูณสิบเก้ากว้างเก้า
จ้ะ
อ่าสิบเก้าคูณสิบเก้ากว้างเก้านะคะ
เลขเก้า
อันนี้ทรงเหลี่ยมนะคะ ทรงเหลี่ยม นี่แหละหน้าตาคนสานกระเป๋า สวยด้วยค่ะ
ไปนะ
สวยเหมือนกระเป๋า
<laughs>
<laughs> มื้อนี้เพิ่นพร้อมส่ง เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเนี่ยอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเพิ่นส่งเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดนำกันสองคน แต่ว่ายายแหววมีหน้าที่มาลงคลิปหรือว่ามาส่องเบิ่งทีมงาน
ให้เห็นครึ่ง ให้เห็นครึ่งตัวเลยแหวว
เฮ็ดงานซื่อๆ มาตรวจงานนำเพิ่น
เสื้อไพ่วันนี้
เสือยายแหววค่ะ นี่ก็อีกผู้หนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดนำกัน อ่าแบ่งกันเฮ็ดออเดอร์สามร้อยใบแม่นบ่
แม่น
อ่าเพิ่นก็แบ่งกันครึ่งกันเฮ็ดยามเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นก็ซอยกันนี่คือทีมงานของยายแหววค่ะ ช่วงนี้ยายแหววก็เลี้ยงหลานบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นบอกขนาดบอกขนาดเพิ่นเนี่ยที่ถืออยู่น่ะ
กว้างเจ็ด ยาว
กว้างเจ็ด
ยาวสิบสาม
สิบสามเซนติเมตร
สูงสิบสาม
อ่าสิบสามเซนนั่นแหละค่ะพี่น้องนะเอาเอาเอาเป็นว่าเว้าง่ายๆกะ กว้างสิบสามเซนสูงสิบสามเซนกว้างเจ็ดเซนเนาะ
แม่น
สำหรับอ่า อ่ามือใหม่หัดสานสิเข้าใจง่ายค่ะ เพราะว่าเส้นหนึ่งมันก็ประมาณเส้นหนึ่งเนาะ
แม่น
อ่า โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปยายแหววมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>